หลวงปู่พระมหาศิลา สิริจันโท หลวงปู่พระมหาศิลา สิริจันโท พระอริยสงฆ์สายเหนือโลก มีนามเดิมชื่อศิลา นินจันทร์ เกิดเมื่อวันที่ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2488 ขึ้น 8 ค่ำ เดือน 11 ปีละกา เป็นบุตรของนายแก่ง และนางน้อย นินจันทร์ บรรพชาเป็นสามเณรเมื่อครั้งอายุ 15 ปี ณ วัดธาตุประทับ และอุปสมบทสังกัดมหานิกาย เมื่อปีพุทธศักราช 2509 ณ วัดบูรพาภิราม จังหวัดร้อยเอ็ด โดยพระสิริวุฒิเมธี เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดสมัยนั้น หลวงปู่พระมหาศิลาศึกษาปริยัติอย่างมุ่งมั่น จนสอบได้นักธรรมชั้นเอก และเปรียญธรรม 6 ประโยค รับพัดเปรียญกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ร.9 เมื่อปีพุทธศักราช 2510 ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม และได้รับหน้าที่เป็นพระอาจารย์สอนที่โรงเรียนวัดนิคมคณาราม จังหวัดร้อยเอ็ด และรับหน้าที่เป็นพระที่สวดปาฏิโมกข์ในการลงอุโบสถของคณะสงฆ์ตลอดมา หลวงปู่พระมหาศิลา สิริจันโท เมื่อแตกฉานด้านปริยัติแล้ว หลวงปู่พระมหาศิลาได้จาริกแสวงบุญ ปลีกวิเวกไปหลายจังหวัด เช่น จังหวัดอุดรธานี จังหวัดหนองคาย จังหวัดชัยภูมิ ได้เดินธุดงค์ป่าและภูเขาอำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย สู่ภูเขาควาย สปป.ลาว ในปีพุทธศักราช 2517 เดินทางไปกับหลวงพ่อบ้านชาติ วัดบ้านชาติ จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งปัจจุบันมรณภาพแล้ว ได้พบกับครูบาอาจารย์มากมาย อาทิเช่น หลวงปู่ทองมา หลวงปู่มหาบุญมี หลวงปู่หลี และเป็นสหธรรมิกกับครูบาอาจารย์หลายรูป เช่น หลวงพ่อสมาน หลวงปู่หนู หลวงปู่สมสิทธิ์ หลวงปู่ล้อม หลวงปู่มหาศิลาได้ร่ำเรียนวิปัสสนา และเรียนอักษรธรรมลาว และอ่านหนังสือจากใบลานอีสานได้อย่างแตกฉาน และได้ศึกษาคัมภีร์ใบลานสายสมเด็จดุลจาก สปป.ลาว หลายฉบับ ศึกษาจนแตกฉาน ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2550 เป็นต้นมา หลวงปู่พระมหาศิลาได้ปลีกวิเวกหลายที่ ไม่ว่าจะเป็นป่าช้าร้างหลายแห่ง จนหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดโพธิ์ศรีสะอาด ซึ่งเคารพนับถือท่านมาก ได้กราบนิมนต์ท่านมาจำพรรษาที่วัด โดยหลวงปู่ประสงค์จะปลีกวิเวก ณ สวนสงฆ์บ้านแกปะ เหล่าศิษยานุศิษย์จึงร่วมกันสร้างกุฏิถวาย หลวงปู่ได้จำพรรษาตลอดมา พระธรรมรัตนดิลก เจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวนาราม ได้มีความเลื่อมใสในองค์หลวงปู่ ได้นิมนต์ท่านขึ้นไปร่วมงานพุทธาภิเษกพระกิ่งวัดสุทัศน์ และหลาย ๆ วัดในภาคอีสาน จะกราบอาราธนาหลวงปู่ไปร่วมปรกแทบทุกงาน เนื่องจากเหล่าศิษยานุศิษย์ได้ประจักษ์แก่สายตา เรื่องพุทธาคม วัตรปฏิบัติ ความเมตตา ความสันโดษ และเรื่องญาณหยั่งรู้ที่ท่านสามารถล่วงรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้อย่างน่าอัศจรรย์ หลวงปู่พระมหาศิลา สิริจันโท พระผู้เฒ่าที่จำวัดในป่าเพียงรูปเดียวมานาน พระผู้ไม่หวังในลาภยศสรรเสริญ พระผู้เมตตา ฉันอาหารอยู่กับหมาแมวมาทั้งชีวิต ไม่หรูหรา ไม่ฟุ่มเฟือย เมื่อ 15 ตุลาคม พุทธศักราช 2562 นาวาตรีหม่อมเจ้าเวียงวัฒนา ชยางกูร โปรดให้หม่อมราชวงศ์นิวัฒน์ กัลยาณวงศ์ และราชนิกูลหลายพระองค์ เสด็จแทนพระองค์ในพิธีเถราภิเษกถวายผ้าไตรน้ำอบไทย และแจกันดอกไม้ถวายแด่องค์หลวงปู่ แม้ปัจจุบันท่านก็ยังอาศัยอยู่ในกุฏิเล็กๆ เพียงลำพัง มีลูกศิษย์ตลอดจนชาวบ้านไปพึ่งบารมีและใบบุญของท่าน ท่านได้เป็นผู้อุปถัมภ์โรงเรียนบ้านธาตุประทับ จังหวัดร้อยเอ็ด โรงเรียนเหล่านาแกวิทยา และโรงเรียนบ้านแกปะราชนิยม จังหวัดกาฬสินธุ์ กล่าวได้อย่างเต็มหัวใจ ว่าหากจะมีพระสงฆ์สักรูปที่กราบได้อย่างสนิทใจ คือท่านหลวงปู่พระมหาศิลา สิริจันโท ปัจจุบันท่านหลวงปู่พระมหาศิลา สิริจันโท ท่านอยู่ที่วัดโพธิ์ศรีสะอาด บ้านแกปะ ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ ปัจจุบันท่านมีอายุ 77 พรรษา